อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ภาพอาหารเราดูดีขึ้นมาได้นะครับ ก็คือการจัดจานนั่นเอง คือถ้าเป็นพวกสายเบเกอรี่อย่างเช่นพวกเค้กบราวนี่หรือว่าขนมปังเนี่ย คือตัวอาหารมันสวยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เราแค่จัด prop จัดไฟให้มันดูดีเนี่ย ภาพมันก็ออกมาสวยได้แล้ว ต่างจากอาหารพวกที่มีหลายอย่างอยู่ในจาน อย่างเช่นพวกยำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าก๋วยจั๊บเนี่ย มันก็จะจัดยากหน่อย แต่มันก็จะมีหลักการง่ายๆ คือเราจะต้องจัดให้วัตถุดิบหลักที่เป็นพระเอกในจานเนี่ย มันดูไม่จมแล้วก็ดูเด่นขึ้นมา อย่างเช่นการหั่นเนื้อสัตว์เนี่ยให้มันดูหนาหรือว่าดูใหญ่กว่าปกตินิดนึง การใช้น้ำมันทาให้มันดูเงาดูชุ่มฉ่ำมากกว่าปกติ ซึ่งบางคนก็ถามว่า เอ๊ะ นี่มันไม่หลอกลวงประชาชนเหรอ มันก็ ภาพถ่ายเพื่อการโฆษณาเนาะ โอเค เดี๋ยวนี้เรามาลองจัดจานกันดู ซึ่งเราจะจัดออกมาให้มันเป็น2แบบ เมนูที่เราจะจัดวันนี้ก็คือตัวลาบทูน่านั่นเอง หน้าตาจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราเริ่มจากการทำก่อนเลยนะ แต่ก็จะไปแบบเร็วๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นวิดีโอสอนทำอาหารไปซะก่อน ขั้นแรกเราก็เอาเนื้อทูน่ามาโรยเกลือนิดหน่อย แล้วเราก็นำไปเซียในกระทะ เสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ก่อน ต่อมาก็มาทำเครื่องลาบกันนะครับ ก็มีพริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาว ใส่ผักแพรวแล้วก็ต้นหอมลงไป คราวนี้ก็เอาทูน่ามาหั่นก็ได้จะเอาลงจาน โอเค เราเอาต้นหอมมารองก่อน แล้วค่อยตามด้วยไบโอบะ ซึ่งมันจะได้ไม่แบนราบไปกับจาน ตามด้วยเนื้อทูน่า 3 ชิ้นกำลังดีนะ แล้วเราก็เอาเครื่องลาบราดลงไป ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย โอเค ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดอีกแบบนะครับ ซึ่งคราวนี้เราก็จะใช้ตัวปลาเนี่ยมาซ้อนทับกันหน่อย จะได้ดูแบบมีมิติ ดูมี layer ดูน่าสนใจมากขึ้น คราวนี้ก็จะใช้จานที่เป็นแนวยาว เหมือนเดิม เอาต้นหอมมาลองก่อน ไบโอบะที่เรามาวางจะได้ไม่แบนติดไปกับจาน ตามด้วยเนื้อทูน่า อันนี้เราจะหั่นครึ่งนะครับ แล้วก็วางซ้อนกัน คือถ้าไม่หั่นเนี่ยชิ้นมันยาวเกินไป ตามด้วยเครื่องลาบ ปิดท้ายด้วยผักแพรว โอเค ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ